คุณว่ายากเกินไปหรือเปล่านะครับ ใครว่ายากก็พิมพ์ว่ายากให้หน่อยนะครับ ใครว่าไม่ยากพอไหวนะครับ ก็พิมพ์กันมาให้ทราบหน่อยนะครับ ว่าคุณก็น่าจะเข้าเกณฑ์นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราพูดถึงสินเชื่อหมุนเวียน Micro Plus ไปครับ แต่หลายคนนะครับก็ทักมานะครับ บอกว่าพี่ครับมันยากเกินไปนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่มีใบทะเบียนการค้าหรือว่าไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์นะครับ ดังนั้นสินเชื่อในวันนี้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีใบทะเบียนพาณิชย์หรือใบทะเบียนการค้านะครับ คุณก็สามารถกู้ได้ครับ แล้วรายละเอียดสินเชื่อมันเป็นยังไงล่ะ ใช้อะไรบ้าง มาฟังกันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ถ้าคุณไปเจอคำว่า ไมโครเครดิต นะครับ ตอนนี้สินเชื่อประเภทนาโนและไมโครเครดิตเนี่ยสำหรับธนาคารและสถาบันการเงินที่ตอนนี้เขาเปิดให้บริการอยู่นะครับ จะมีของธนาคารไทยเครดิตนะครับ วิธีหาข้อมูลก็ไม่ยากครับ ถ้าคุณเข้ามาเว็บไซต์ที่ถูกต้องของธนาคารไทยเครดิตเขาแล้วนะครับ คุณกดที่มุมขวาบนนะครับ จะมีเมนูต่างๆนะครับ แล้วคุณก็เลือกที่ผลิตภัณฑ์และบริการครับ พอเลือกเสร็จนะครับ ก็จะเลือกคำว่าสินเชื่อนะครับ กดคำว่าสินเชื่อก็จะมีสินเชื่อหลากหลายประเภทเลยนะครับ ถึงแม้ว่าไทยเครดิตเขานะครับ จะเด่นเรื่องสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับ แต่สำหรับรายย่อยที่ย่อยๆๆๆลงมาแล้วนะครับ เขาก็มีให้บริการครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ผมกดเลือกที่สินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตเพื่อธุรกิจรายย่อยนะครับ พอกดเลือกเข้าไปแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ หน้านี้ครับ มันจะบอกเลยว่าสินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตเนี่ยที่ธนาคารไทยเครดิตเขามีจะมีสินเชื่ออยู่ สอง ตัวครับ หนึ่งนะครับ ชื่อว่าสินเชื่อพ่อค้าแม่ค้าครับ กับสองนะครับ เขาชื่อว่าสินเชื่อเพื่อร้านค้าออนไลน์ครับ สินเชื่อสองตัวนี้นะครับ มันคล้ายๆกัน ต่างกันนิดเดียวครับผม พูดง่ายๆสินเชื่อเพื่อพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็สำหรับคนที่ค้าขายนี่แหละนะครับ มีสถานที่ประกอบการชัดเจนนะครับ ถึงแม้คุณจะไม่ได้จดทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์ก็ตามครับผม จะต่างจากสินเชื่อเพื่อร้านค้าออนไลน์ เพราะร้านค้าออนไลน์หน้าร้านคุณก็คือออนไลน์นั่นเองนะครับ แล้วสินเชื่อร้านค้าออนไลน์นะครับ เขามีแบบเดียวนะครับ ก็คือว่าให้คุณกู้สูงสุดได้ สองแสน บาทนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปที่สินเชื่อพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย มันจะแยกไปอีกสองตัวครับ ก็คือสินเชื่อนาโนนะครับ กับสินเชื่อไมโครเครดิตครับ สินเชื่อนาโนนะครับ ก็จะกู้ได้น้อยหน่อยนะครับ จะกู้ได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทนะครับ โดยอัตราดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วถ้าคุณจะกู้มากกว่านั้นนะครับ เป็นสินเชื่อไมโครเครดิตนะครับ อันนี้จะกู้ได้สูงสุด สองแสน บาท แล้วอัตราดอกเบี้ยจะถูกลงมานิดนึง อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ และส่วนที่ต่างกันนะครับ ระหว่างสินเชื่อพ่อค้าแม่ค้า กับสินเชื่อเพื่อร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็ต่างกันในเรื่องของเอกสารนิดหน่อยครับผม และจากที่ผู้ชมช่องนี้สอบถามกันมาเยอะๆนะครับ ส่วนมากจะขายของออนไลน์กันเยอะเลยครับผม ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำนะครับที่มีอาชีพเสริมขายของออนไลน์นะครับ หรือว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับสินเชื่อไมโครเครดิตเพื่อร้านค้าออนไลน์ครับ นี่ครับสินเชื่อเพื่อร้านค้าออนไลน์นะครับ วงเงินกู้สูงสุด สองแสน บาท กู้ได้ไม่ต้องใช้หลักประกัน สินเชื่อตัวนี้อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบลดต้นลดดอก ยิ่งคุณทยอยโปะต้นคุณก็ยิ่งประหยัดจำนวนดอกเบี้ยมากขึ้นครับ มาดูรายละเอียดสินเชื่อตัวนี้นะครับ สินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ขายสินค้าทางออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆนะครับ โอ้โห ช่องทางดังเลย TikTok Facebook Instagram Shopee Lazada ขายดี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับที่คุณได้โพสต์ขายสินค้าทางออนไลน์นี่แหละครับ โดยไม่ต้องใช้หลักประกันหรือใช้คนค้ำประกันใดๆ ตัวนี้ถ้าคุณสนใจคุณสามารถสมัครโดยตรงนะครับ ได้ที่ธนาคารไทยเครดิตทุกสาขาให้ดีเลยนะครับ สมัครที่ใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานเราที่สุดจะดีที่สุดครับ สินเชื่อตัวนี้ปล่อยวงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาท และเป็นสินเชื่อประเภทหมุนเวียนหรือว่า revolving loan ไม่มีระยะเวลาครบกำหนด แต่เหมือนเดิมครับจะมีการทบทวนวงเงินปีต่อปีต่อให้นะครับ ถ้าคุณเป็นลูกค้าที่เครดิตดีหรือปกติอยู่แล้วครับ ส่วนมากเขาก็ต่อวงเงินให้เกือบทุกปีครับ มาดูคุณสมบัติผู้กู้ว่าใครกู้ได้บ้างนะครับ ตัวนี้มันจะง่ายกว่าคลิปที่แล้วนะครับ อย่างแรกเลยคุณต้องเป็นบุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุนะครับต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ไม่เกิน หกสิบ ปี แล้วก็ค้าขายหรือทำธุรกิจออนไลน์มาแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ธุรกิจคุณนะครับต้องมีสถานที่ประกอบการชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้นะครับ ในที่นี้นะครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวก็ค้าขายออนไลน์ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ แต่หลาย ๆ อย่างนะครับที่เป็นธุรกิจออนไลน์ หรือคุณจะขายสินค้าอะไรก็ตามเนี่ย อย่างน้อยนะครับ คุณจะต้องมีที่เก็บสต็อกใช่ไหมครับ หลาย ๆ คนนะครับที่ผมรู้จักและทำกู้มาเนี่ยก็จะเป็นบ้านของตัวเอง ก็จะสต็อกของไว้ที่บ้านของตัวเองนี่แหละครับ อย่างน้อยก็เรียกว่าที่บ้านของคุณก็เป็นสถานที่ประกอบธุรกิจครับ ถัดมานะครับสถานที่ตั้งธุรกิจนะครับต้องอยู่ในระยะทางรัศมีที่กำหนดนะครับ และถัดมาครับธุรกิจขายสินค้าทางออนไลน์ คุณจะต้องมีเว็บไซต์ หรืออย่างน้อยคุณจะต้องมีเพจนะครับ หรือจะต้องมีหน้าร้านออนไลน์นะครับที่สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าคนที่จะกู้สินเชื่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ คุณน่าจะมีพวกนี้อยู่แล้วครับ และข้อถัดมาเขาบอกว่าธุรกิจค้าขายออนไลน์ของคุณนะครับจะต้องไม่เป็นลักษณะ pre-order นะครับหรือว่า drop shipment นะครับก็คือบางคนเนี่ยเขาค้าขายออนไลน์ก็จริงนะครับแต่ไม่มีสินค้าสต็อกนะครับก็คือรับมาขายไป ทำหน้าเพจขึ้นมาเฉยๆใช่ไหมครับ แล้วถ้ามีออเดอร์เนี่ยค่อยสั่งของอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยมาส่งให้กับลูกค้า อย่างนี้ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์ครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับข้อถัดมาก็คือธุรกิจของคุณนะครับจะต้องมีสต็อกสินค้าที่ร้านนะครับให้เห็นชัดเจนนะครับ หรือที่บ้านก็ได้นะครับ อย่างที่เราเล่าไปเมื่อกี้นะครับ และถัดมานะครับธุรกิจจะต้องมีคำสั่งซื้อและโพสต์การขายสินค้าในช่วง สาม เดือนล่าสุดนี่แหละ หรือภาพร้านค้าออนไลน์จากแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมว่าคนที่ค้าขายออนไลน์ คุณต้องมีเหล่านี้อยู่แล้วครับผม และสุดท้ายนะครับ ผู้กู้จะต้องสมัคร Micropay ทุกรายนะครับ Micropay นะครับก็คือพวกที่สแกน คิว อาร์ นะครับซื้อขายนี่แหละครับผมนี่แหละครับก็จะเป็นคุณสมบัตินะครับ คุณว่ายากเกินไปหรือเปล่านะครับ ใครว่ายากก็พิมพ์ว่ายากให้หน่อยนะครับ ใครว่าไม่ยากพอไหวนะครับ ก็พิมพ์กันมาให้ทราบหน่อยนะครับว่าคุณก็น่าจะเข้าเกณฑ์นะครับ แล้วถัดมาที่เราว่าง่ายกว่าคลิปที่แล้วนะครับ แต่อาจจะจุกจิกนิดนึงนะครับ ก็คือในเรื่องของเอกสารประกอบการสมัครนะครับ แต่ผมจะบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะครับ มันเป็นเรื่องจริงครับ ต่อให้คุณเตรียมเอกสารไว้แล้วนะครับ คุณวิ่งไปที่ธนาคารไทยเครดิตนะครับ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับ ก็ไม่ได้เตรียมเอกสารสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะค้าขายไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารคนที่รับเคสเนี่ย ถ้าเขาเก่งจริงนะครับ เขาจะมองออกว่าเคสของเราลักษณะธุรกิจเป็นยังไงนะครับ และมันจะต้องใช้เอกสารอะไรสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้อนุมัติบ้างนะครับ แต่ละคนเจ้าหน้าที่แต่ละคนเขาจะแก้เคสไม่เหมือนกัน เก่งไม่เท่ากันนะครับ แต่ตามหลักการที่ธนาคารเขากำหนดจะต้องใช้เอกสารเหล่านี้ครับหนึ่งนะครับใช้สำเนาบัตรประชาชนของผู้กู้นะครับ และถ้าหากคุณมีคู่สมรสก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสด้วยแล้วก็ใช้ใบสมรสด้วยนะครับ หรือถ้าคุณหย่าแล้วนะครับก็ใช้สำเนาใบหย่านะครับ หรือว่าถ้าคู่สมรสเสียชีวิตก็ใช้ใบมรณบัตรด้วยครับ ถัดมาถ้าคุณมีเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนสกุลไม่ว่าคุณหรือคู่สมรสนะครับก็ใช้ใบเปลี่ยนชื่อด้วยครับ และถัดมานะครับภาพถ่ายสถานที่ประกอบธุรกิจแล้วครับ อย่างที่เปเปอร์เล่าไปนะครับ ก็คือสถานที่ที่คุณถ่ายโพสต์ก็ได้นะครับ ถ่ายโพสต์สินค้า หรือสถานที่ที่คุณทำกิจกรรมไลฟ์สดขายของก็ได้ครับ หรือสถานที่ที่คุณมีสต็อกสินค้าก็ได้ครับผม และข้อถัดมานะครับก็คือภาพถ่ายหน้าร้านออนไลน์ของคุณจากแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ อาทิคุณขายใน Shopee คุณก็แคปหน้าจอใน Shopee ร้านค้าของคุณนะครับ ในแพลตฟอร์มอื่น Lazada TikTok ก็แคปหน้าจอที่เป็นร้านค้าของเราครับผม และถัดมานะครับ ภาพถ่ายเจ้าของกิจการหรือผู้กู้นั่นเองครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่เขาจะไปตรวจกิจการเรา เดี๋ยวเขาถ่ายเองครับ แล้วก็แผนที่ตั้งกิจการของผู้กู้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราเขียนหรือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเขียนเองนะครับ และถัดมาครับโพสต์ขายสินค้านะครับ และคำสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ ของผู้กู้ที่เก่าที่สุดนะครับ เก่าที่สุดเพราะเขาจะนับระยะเวลาว่าธุรกิจเราเนี่ยมันเกินหนึ่งปีแล้วหรือยังครับ และเอกสารอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเขาจะใช้ statement ย้อนหลังนะครับสามเดือนนะครับล่าสุด แต่อย่างน้อยนะครับ อันนี้ขึ้นกับคนทำเคสด้วยนะ ถ้าเขาเห็นว่าของเรายังแน่นไม่พอนะ เคสเรายังแน่นไม่พอ เขาอาจจะขอ statement ลึกเข้าไปอีกก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจนะครับของเจ้าหน้าที่ที่ทำเคสให้เราครับ และถัดมานะครับก็ใช้คำสั่งซื้อและโพสต์ขายสินค้าในช่วง สาม เดือนล่าสุดนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่เจ้าหน้าที่นะ แล้วก็ใช้หนังสือรับรองการจดทะเบียนร้านค้าออนไลน์ อันนี้ถ้ามียิ่งแน่นปึกยิ่งมีโอกาสอนุมัติสูงขึ้น แล้วก็ถัดมาหนังสือรับรองการจดทะเบียนการค้า หรือจดทะเบียนพาณิชย์ ซึ่งถ้าคุณมีนะครับโอกาสผ่านมันก็ง่ายขึ้นกว่าคนที่ไม่มีครับ ซึ่งถ้าคนไม่มีนะก็อาจจะต้องไปเสริมความแน่นหนาของเอกสารและความน่าเชื่อถือในจุดเอกสารตัวอื่นๆครับ และนี่ก็เป็นคุณสมบัติและเอกสารที่ต้องใช้ ถ้าคุณจะยื่นขอสินเชื่อไมโคร เพื่อผู้ค้าออนไลน์นะครับ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั่นเองนะครับ และอย่างที่บอกนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอาชีพอิสระหรือประกอบธุรกิจเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำแต่คุณมีอาชีพเสริมเหล่านี้ที่ขายของออนไลน์นะครับ แล้วมีรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วคุณต้องการกู้เงินเพื่อไปใช้หมุนเวียนธุรกิจนะครับ คุณก็มีโอกาสกู้สินเชื่อตัวนี้ได้ครับ แต่ก็เช่นเคยครับ เราก็ต้องเตือนคุณว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ อยากให้รีวิวสินเชื่ออะไรประเภทไหนก็ทักกันมาได้นะครับ หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับสินเชื่อ หรือไปเจอสินเชื่อมานะครับ ไม่ชัวร์ว่าของแท้หรือของปลอมมิจฉาชีพหรือเปล่า ก็ทัก inbox ของเพจเรามาได้นะครับผม พบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยเปเปอร์ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ